สวัสดีค่ะออโต้วันนี้ออโต้มาคนแรกเลยนะคะ มาคนแรกเลย สวัสดีน้องกวินด้วยนะคะ น้องนิสลีนสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่8กันยายน เดี๋ยวเช็คชื่อก่อนนะคะออโต้กิจพืชน้องอ่างเปา นิสลีน คนอื่นล่ะ น้องหยก น้องหยก น้องเอิง น้องภู สวัสดีนะคะ โอเค มาถึงกดหัวใจเลยนะคะ ใครเอ่ย สวัสดีค่ะ พร้อมจะเรียนหรือยัง เด็กๆป.3 เดี๋ยววันนี้นะคะ สุธาทิพย์ สวัสดีค่ะ น้องสุธาทิพย์ มีใครอีก มีใครที่ยังไม่ได้พิมพ์ชื่อตัวเองบ้างนะคะ พิมพ์มาเลยนะคะ เช็คชื่อเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะ หนูเข้าไปห้องน้ำแป๊บ โอเค เดี๋ยวพี่ปารอแป๊บหนึ่ง รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะเด็กๆ ในระหว่างที่รอเพื่อนเนี่ย เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาเลย พร้อมมากๆค่ะนิสลีนเก่งมากๆเลยนะคะ ในระหว่างที่รอเนาะเตรียมหนังสือทั้งสองเล่มขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนเตรียมขึ้นมาเลย เนาะ จะได้แบบว่าไม่ต้องหาอยู่ตอนที่พี่ปาบอกว่าให้เปิดหน้านู้นหน้านี้นะคะ พร้อมมากๆเลย มีคนบอกว่าพร้อมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวใครที่มาทีหลังเนี่ย ช่วยพิมพ์ชื่อตัวเองด้วยนะคะ โอเค ไหนใครพร้อมแล้ว ใครพร้อมแล้วนะคะ กด1มาเร็ว กด1มาเลย โอเค น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องสุธาทิพย์มาแล้วนะคะ โอเค น้องเอิงพร้อมแล้วเนาะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขึ้น เขาเรียกว่าอะไร คำศัพท์ใหม่ เดี๋ยวจะมีคำศัพท์ใหม่มาให้เด็กๆดูนะคะ อย่างเช่น มาดูคำนี้นะคะ อันนี้อยู่ที่หน้า 88 นะคะ ADH เนาะ หน้า 88 นะคะ เขาบอกว่า listen point and say นะคะ ก็คือให้ฟังที่ป้าพูดนะ แล้วก็ให้เอามือชี้ ชี้นะคะ แล้วก็ say พูดตามเนาะ repeat after me นะคะ สวัสดีน้องขนุนค่ะ ธนัทเนาะ น้องธนัทนะคะ โอเค ทีนี้ ไข่มุกไม่มาเลยนะคะ ไข่มุกยังไม่สอบของพี่ปาด้วย เดี๋ยวพี่ปาจะ ตั้งนานแล้วนะคะ ไข่มุกมาเข้ามาเรียนทุกวันนะคะ ต้องเข้ามาเรียนทุกวันนะ ไม่งั้นเดี๋ยว จะไม่ได้คะแนนนะคะ เราจะมีคะแนนการเข้าห้องด้วยนะคะ การเข้าเรียนนะคะ การเข้าห้องเรียนเนาะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ ทั้งหมดเนี่ย ทั้ง6รูปเนี่ยเป็นอาการนะคะ เป็นอาการของเด็กๆเนาะ อันแรกนะคะ คืออะไร ก็คือ sick sick ที่ไม่ได้แปลว่าเลข6นะคะ sick ในที่นี้ก็คือ ป่วยนั่นเองนะคะ อาการป่วยมีไข้เนาะ อาการป่วยนะคะ S I C K นะคะ sick ไม่ใช่ six นะ ต่างกันนะคะ เด็กๆฟังดีๆ อันนี้ sick มีเคข้างหลังนะคะ แสดงว่าป่วยเนาะ แต่ถ้าเป็น six ถ้ามีสึใช่ไหม แสดงว่าเป็นเลข6นะคะ แยกให้ดีเนาะ อันต่อไป number two เอาพัดลมมาไว้แบบนี้นะคะ แสดงว่าร้อนแน่ๆเลยนะคะ ร้อนภาษาอังกฤษ พูดว่า hot พูดตามพี่ปาเร็วพูดตามพี่ปาพูดตอนนี้เลยนะคะพูดคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะพูดกับพี่ปาไง <laughs> พี่ปาได้ยินนะพี่ปาได้ยินอ่ะ hot H O T hot แปลว่าร้อนนะคะเมื่อมีร้อนแล้วก็จะต้องมีหนาวนั่นเองนะคะหนาวภาษาอังกฤษว่า cold cold C O L D นะคะ cold พัสกรสวัสดีครับ Cold แปลว่าหนาวนะคะ C O L D เนาะnumber four look at number four look at the pictures นะคะเขาก็นั่ง เรียนจนเหนื่อยเลยใช่ไหมคะ เก่งมากครับ ออโต้ไปตาม ต้องเข้าเรียนนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้คะแนนเลยเด็กๆจริงๆนะคะมีคะแนนการเข้าห้องเรียนด้วยนะคะ10คะแนนเนี่ย น้องมิน โอเค ทีนี้มาดูนะคะต่อไป tired นี่อ่านว่า tired นะคะ T I R E D นะคะ tired แปลว่าเหนื่อยนะคะเหนื่อยเมื่อยล้าเนาะเหนื่อยนะคะเด็กคนนี้น่าจะเรียนมาเหนื่อยนะคะ <laughs> ใช่ไหม เรียนจนเหนื่อยแล้วนะคะประมาณนั้นนะตามรูปเนาะพี่ปาพูดตามรูปนะคะ ทีนี้มาดู number five นั่งซึมเลยทีนี้เด็กคนนี้นั่งซึมเลยภาษาอังกฤษว่า sad นะคะแปลว่าเศร้าเนาะแปลว่าเศร้านะคะหม่นหมองจิตใจหม่นหมองนะคะ S A D นะคะ sad แปลว่าเศร้านะคะ จะร้องไห้แล้วใช่ไหมคะ number six ดมยาดมเลยเอามือกุมขมับดมยาดมแบบนี้นะคะปวดหัวแน่นอนค่ะ ปวดหัวนะคะปวดหัวภาษาอังกฤษว่า dizzy นะคะ dizzy นะคะตัว Z หรือว่าตัว Z เนี่ยเวลาเราออกเสียงเนี่ยเราจะออกเสียงให้เสียงมันสั่นๆหน่อย แบบนี้นะคะเหมือนเสียงอะไรเหมือนเสียงผึ้งเหรอ dizzy นะคะแปลว่าปวดหัวเนาะ D I Z Z Y นะคะ เราจะพูดว่า Z ก็ได้เราจะพูดว่า Z ก็ได้นะคะแล้วแต่เนาะ แต่ Z ต่างกับ C ยังไงตัว C A B C เนาะ คือเสียงสั่นกับไม่สั่นเนาะสังเกตง่ายๆนะคะอันนี้ก็คือ Z ก็คือเสียงสั่นนะคะโอเค เนาะอันนี้ก็คือเป็น feeling นะคะหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นอารมณ์นะคะลักษณะอารมณ์เนาะความรู้สึกนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ ทีนี้มาดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างเนาะ ข้างล่างเนี่ยบทสนทนานะคะ ผู้ชาย เด็กผู้ชาย เด็กนักเรียนนะคะ เขาคุยกันเนาะ เพื่อนก็คุยกัน ผู้ชายถามว่า นายแดง นายแดงเนาะ นายแดง นายดำกับนายแดงนะคะ นายดำก่อน นายดำ นายดำบอกว่า how does he feel? How does he feel? ก็ถามว่า เขาเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็นายแดงบอกว่า he feels sick. He feels sick ก็คือเขาเนี่ยรู้สึกป่วยนะคะ รู้สึกป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะคะ เนาะ อ่ะ เราเปลี่ยนจากคำว่า sick เป็นคำอื่นก็ได้นะคะ He feels hot เขาร้อนเนาะ เขารู้สึกร้อนนะคะ He feels cold ทีนี้พี่ปาจะให้เด็กๆป.3 เนี่ย แต่งให้พี่ปาคนละหนึ่งประโยคหน่อยเร็วพิมพ์มาเลยนะคะ ใส่คำว่า he feels แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้เราเร็ว เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความรู้สึกเร็ว He feels tired. He feels sad เอาพิมพ์มาคนละหนึ่งประโยคเร็วๆ ต้องให้คะแนนแล้วไหม ต้องให้คะแนนแล้ว โอเคครับ อ่ะ ทีนี้พิมพ์ ออโต้พิมพ์มาคนละหนึ่งประโยคเร็ว โดยใช้ประโยคนี้ อ่ะ he feels แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนจาก sick เป็นคำอื่น เร็ว ง่ายๆ เอาเร็วคนละหนึ่งประโยคแต่งมาเร็ว เอาเร็วลูก เร็วไหน เด็กป.3 หายหมดแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะลูก แป๊บหนึ่ง เรียนไม่นานนะคะ ทนแป๊บ ทนนิดหนึ่งนะคะ He feels cold เก่งมากน้องเอิง very good เก่งมาก ปรบมือ คนอื่นมีประโยคที่แตกต่างจากน้องเอิงไหม ห้ามซ้ำกัน He feels hot โอเค น้องออโต้เก่งมากลูก เปลี่ยนจากตัว I เป็นตัว L นะคำว่า feels เนาะ He feels hot โอเค ใจตรงกับออโต้เลย อันมีอะไรอีก มีอะไรแตกต่างจากคำว่า hot กับ cold อีกบ้าง ใครมีแตกต่างจากนี้บ้าง เอาเร็ว ทีนี้เดี๋ยวเด็กๆมาดูหน้าต่อไปนะคะ มาทำพร้อมกันเลยกับพี่ปานะคะ หน้า 89 เด็กๆเปิดเร็ว เขาให้โยงเส้นจับคู่นะคะ หน้านี้เนาะ เขาให้โยงเส้นเขาบอก say the sentences นะคะ and match the pictures นะคะ เขาบอกว่าให้อ่านประโยคตรงนี้ I feel fine โอเค ได้ ฉันรู้สึกดีนะคะ I feel fine ตัว L นะลูก F E E L นะคะ ไม่ใช่ I เนาะ เขาบอกว่าให้อ่านประโยคตรงนี้แล้วก็โยงเส้นจับคู่กับรูปภาพนะคะ ทีนี้เด็กๆให้เด็กๆเนี่ย ตอนขีดเส้นโยงนะ ให้ขีดกับไม้บรรทัดนะ use the ruler นะคะ อันแรกนะคะ number one I feel sick I feel sick อันไหนรูปไหนเอ่ย เด็กๆ I feel sick สีอะไรให้เด็กบอกเป็นสีดีกว่า สี purple สีม่วง orange สีส้ม blue สีฟ้า อะไรเนี่ย สีอะไรนี่ เอาสีแดงแล้วกันอันนี้Red สีแดง green สีเขียว อันนี้เรียกเป็นสีอะไรดี dark blue ก็ได้ สีน้ำเงินนะคะ อันนี้เป็นสีชมพู pink เนาะ โอเค คนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ มาเฉลยหน่อยเร็ว เฉลยกับพี่ปาหน่อยเร็ว ทำพร้อมกับพี่ปาหน่อยนะคะ I feel sick อันนี้โยงไปหาสี สีส้ม น้องเอิงบอกว่าสีส้ม โอเค ถูกต้องนะคะ <coughs> อันต่อไป number two I feel hot I feel hot สีอะไรเอ่ย What color? ฉันรู้สึกร้อนจังเลยนะคะ I feel hot สีแดงนะคะ โอเค very good Nisrin นะคะ เก่งมาก Number three I feel cold I feel cold ฉันรู้สึกอะไร มาเร็ว สีอะไรลูก I feel cold สี คนอื่นล่ะลูก คนอื่นล่ะ คนอื่นว่าไง สีเดียวกับนิสลีหรือเปล่า มันจะมีสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะ อันนี้คือสีฟ้า อันนี้คือสีน้ำเงินลูกนะ โอเค เป็นสีน้ำเงินนะคะ Number four I feel sad I feel sad ฉันรู้สึกเศร้าจังเลยรูปไหนที่แบบเศร้านั่งหน้าหงอยเลยนะคะ สีอะไรเอ่ย Number 4 purple ใช่ไหมคะสีม่วงเนาะข้างบนเลย อันแรกเลยนะคะ อันต่อไป number 5 I feel tired. I feel tired. สีอะไรเอ่ย What color of these sentences? สีชมพูสีชมพูนะคะ สีชมพูเนาะ pink one, the pink one. เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากเด็กๆช่วยกันตอบได้นะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนตอบไปแล้ว เราไม่ตอบแล้วไม่ได้นะคะลองตอบดู ลองพิมพ์ดูนะคะ เนาะ Number 6 I feel dizzy. บางทีแบบความคิดเราอาจจะไม่เหมือนเพื่อนก็ได้นะคะ บางทีเพื่อนผิดแต่เราถูกนี้เราก็พิมพ์มาได้นะคะ Number 6 I feel dizzy. I feel dizzy. โอเค น้องอิสรีนออโต้เก่งมากลูก น้องหยกเก่งมากค่ะ น้องเอิงเก่งมากเลยนะคะสีฟ้านั่นเอง the blue one นะคะThe last one นะคะ The last one, number 7 I feel fine. หน้าไหนเนี่ยไม่ดีครับหน้า 89 ครับลูก หน้า 89 ค่ะ I feel fine นะคะ ฉันรู้สึกดีนะคะ รู้สึกดีก็คือสี green นั่นเองนะคะ Green color นะคะ สีเขียวนั่นเอง โอเค เก่งมาก ใครถูกหมดเลย ใครถูกหมดเลยเนี่ย ใครถูกหมดเลยยกมือขึ้น <laughs> ใครยกมือเร็ว ใครถูกหมดเลยยกมือเลย <coughs> มีค่ะ มี ทีนี้มาดูนะคะ มาดูหน้านี้เนาะ เก่งมากเลยครับ ยังสอนไม่ทันเสร็จเลย อั่งเปาถามหาการบ้านแล้ว <laughs> ทีนี้มาดูนะคะ บอกว่า listen, point and say นะคะ เขาบอกอันนี้เป็นบทสนทนาเนาะ เด็กผู้หญิง เด็กนักเรียนผู้หญิงนะคะ ชื่ออะไรดีนะ ชื่ออะไรดีนะ จุ๊บแจงก็ได้ จุ๊บแจง จุ๊บแจงบอกว่า Are you okay? ถามสมศักดิ์ ถามสมศักดิ์นะคะ จุ๊บแจงถามสมศักดิ์ว่า Are you okay? สมศักดิ์บอกว่า No, I feel sick. ไม่ ฉันรู้สึกป่วยนะคะ ฉันรู้สึกนี่เป็นเหมือนจะเป็นไข้ไม่สบายเลยนะคะ จุ๊บแจงบอกว่า Oh dear ตายแล้ว Let's go see the doctor นะคะ เอาไปหาหมอเถอะ แล้วก็สมศักดิ์บอกว่า Okay, thanks.
ขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปเนาะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะไปหานะคะขอบคุณครับ ทีนี้มาดูนะคะเป็นประโยคที่ เขาบอกว่า เป็นประโยคที่เราเวลาเราต้องการที่จะบอกความรู้สึกของเรานะคะว่าเราเป็นอะไรอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ เนาะถ้าเกิดเขาถามมาว่า are you okay เนาะถ้าเด็กๆรู้สึกร้อนรู้สึกร้อน เด็กก็บอกไปเลย no I feel hot นะคะฉันรู้สึกร้อนจังเลยนะคะใช่ใช่ he feels hot เก่งมากลูกแซลมอน ถ้าเกิดว่าเขา ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้สึก เหนื่อยนะคะเหนื่อยเนาะ no I feel tired นะคะno I feel tired เนาะโอเคถ้าฉันรู้สึก อะไรดีรู้สึกหนาวนะคะเราก็ตอบว่า no I feel cold ฉันรู้สึกหนาวจังเลย สวัสดีค่ะน้องนัลลินี น้องนัลลินีไปดูย้อนหลังด้วยนะเมื่อกี้เราทำหน้าที่89กันไปแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลังแล้วทำให้เสร็จด้วย เนาะเดี๋ยวปาจะเรียกตรวจนะคะ โอเคไหมทีนี้เด็กๆมาดูข้างล่างเร็วเขาบอกว่า เห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ให้เราเนี่ยเติมเลือกเติมนะคะ Are you okay ผู้ชายถาม เด็กผู้หญิงบอกว่า no I feel อันนี้เด็กๆเติมเองนะคะเติมเองเด็กๆตอนนี้เด็กๆรู้สึกยังไงก็เขียนลงไปเลยนะคะตอนนี้เนาะ yes I'm fine นะคะ เนาะอันนี้ก็ให้เลือกตอบนะคะเลือกตอบ โอเคนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูการบ้าน เปิดเร็วใครที่มาไม่ทันใครมาสายใครเข้าห้องสายนะคะไปดูย้อนหลังเลยนะคะพี่ปาไม่สอนย้อนนะ เพราะว่าอันนี้มันเดี๋ยวคลิปนี้ก็โพสต์ลงไปในเฟซอยู่ดีนะคะ ทีนี้เด็กเปิดหนังสือไปหน้า65 66เลยค่ะ ใครเปิดแล้วกด1ลูกพี่ปาจะได้อธิบายทีเดียวนะคะใครเปิดแล้วกด1นะเดี๋ยวไม่มีมาถามแล้วนะคะว่าหน้าไหนครับพี่ปาอธิบายไปครึ่งนึงแล้วก็ถามนะว่าหน้าไหนอีก นะ พี่กด1มาเลยค่ะพี่ปารอนะเปิดหนังสือไปหน้า65ใครเปิดแล้วกด1ค่ะในเล่ม workbook เนาะเล่มที่เราทำการบ้านกันนั่นแหละ โอเคนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะเขาบอกว่าหน้า65เนี่ยเขาบอกว่า Are you okay ใช่ไหมคะให้เลือกคำไปเติมนะคะอันนี้รู้อยู่แล้วเนาะ ทีนี้ข้างล่างสุดเนี่ยเขาให้เราเนี่ยเติมคำที่ เรารู้สึกอยู่ตอนนี้นะคะ เนาะ ทีนี้หน้า66ให้เลือกคำให้ตรงกับรูปภาพเหมือนกันนะคะหน้า66เนาะง่ายๆนะคะ โอเค เนาะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาพี่ปานะคะสำหรับวันนี้พี่ปาก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ